ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สิบเอาตีโค้งหน่อยมา ตีโค้งหน่อยเออให้ใกล้เออเอออ่าแล้วก็การผลงานตอนนี้ ท่านอาจารย์พระพุทธกำลังถ่ายทำวิดีโออยู่ action ที่สูงอะไรไม่รู้อีกเยอะแยะ อ้าว
โชว์ของงานเข้ามาข้างหน้าโชว์ของงานขึ้นให้เห็นด้วยเออ
อ้าว อ้าว ไม่เห็นหน้าคนไม่ต้องยกสูงขนาดนั้นเห็นหน้าคนถือด้วย เออ อ้าว โอเคผลงานอะไรขั้นตอนยังไงก็
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่เก้าวันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์จากตอซังข้าว โดยวันนี้ผมจะมานำเสนอที่วางหม้อขั้นตอนคือ นำตอซังข้าวมารัด นำลวดมารัดให้เป็นครึ่งวงกลม จากนั้นนำครึ่งวงกลมทั้งสองนำมารัดติดต่อกันให้เป็นวงกลม เมื่อทำเสร็จ ให้นำตอซังข้าวมารัดให้เป็นเส้นตรงจากนั้นทำเป็นกากบาทครับ
แนะนำสมาชิกเลย
สมาชิกหนึ่ง เด็กชายธีรเมธนามโสมสองเด็กชายวีรวัฒน์ศรีทาสามเด็กชาย ภูเมืองสี่เด็กชายรุ่งเรืองพิษเพ็งห้าเด็กชายวิทยาขันขาวครับ
อ่าตบมือหน่อยครับกลุ่มที่แปดแต่ทำเสร็จก่อนเพื่อนนะโอเคกลุ่มที่สองเชิญ
สวัสดีครับ ผมใหม่ ผมมาจากกลุ่มที่ห้า สมาชิกมีดังนี้หนึ่ง นางสาวพิจิตาพิพิลาสอง นางสาวอาชิรยาแก้วสงสัยสามเด็กชายกิรติพาธิปาดี และ กับผมเด็กชายธีรพงศ์ศรีทาครับ ผลงานกิจกรรมจากต่อสังข้าวครับ ที่รองภาชนะครับ ที่ไม่ ขออภัยครับ ไม่ยาวสั้นจนเกินไป สอง จับมามัดรวมกัน
อะไรที่รองภาชนะอ้าวเชิญกลุ่มที่ได้อันดับสามกลุ่มที่เจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่เจ็ด สมาชิกมีดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงจิตราพรศรีทา สอง เด็กหญิงอภิชยา วงศ์ชมพู สาม เด็กหญิง จิราพรเพชรมี สี่ เด็กชาย บุญยวัฒน์บุญเลิศ และดิฉัน ขั้นตอนการทำแจกันจากตอซังข้าว หนึ่ง ตัดลวดเตรียมไว้ สอง สานตอซังข้าวไว้ สาม นำตอซังข้าวเตรียมไว้ มาขึ้นรูปที่ต้องการ สี่ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย
โอเค อ้าวเสร็จแล้วนะครับกลุ่มที่สามที่ต่อไปกลุ่มที่สี่เอางี้รายชื่อไม่ต้องอ่านเพื่อความรวดเร็วนะให้นำเสนอชื่องานอะไรและก็วิธีการ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่สิบค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ปัดฝุ่น วิธีการทำ นำตอซังข้าวมารวมกันเป็นมัดเล็กๆ หลายๆ มัด สอง นำมามัดรวมกันให้เป็นมัดใหญ่ โดยใช้ลวดมัดให้แน่น เป็นด้ามจับ สาม คลี่ส่วนบนของที่ปัดฝุ่นออกให้บาง แล้วนำลวดมายึดเป็นอันเสร็จ
โอเคนะครับกลุ่มต่อไปกลุ่มอันดับที่ห้าเชิญครับ
สวัสดีครับผมมาจากกลุ่มที่แปด ทำที่ใส่ดินสอวิธีการทำ หนึ่งออกแบบ งานที่ทำสองนำมาเรียงกันและสานให้ติดกันสาม ทำแผ่น ทรงกลมเพื่อนำมาติด
โอเคครับต่อไปกลุ่มที่หกครับ
สวัสดีครับ ผมกลุ่มที่หกครับ เรามาทำกระถางดอกไม้นะครับ ขั้นตอนการทำหนึ่งนำตอฟางข้าวมาหักเป็นแผ่น แล้วนำมาม้วนรวมกันให้เป็นทรงกลมครับ
อืม
จากนั้นนำลวดมัดให้แน่น แล้วนำดอกไม้มา ตกแต่งให้สวยงามได้นะครับครับ
ต่อไปครับกลุ่มที่เจ็ด
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่สามผลิตภัณฑ์ที่พวกเราทำก็คือกระถางดอกไม้ วิธี วิธีขั้นตอนการทำเลือกตอซังข้าวนำลวดสี่เส้น มาม้วนเข้ากัน แล้วนำมา ทำเป็นวงกลม ตั้งเป็นฐาน ให้เป็นทรงกระถางดอกไม้ และนำตอฟางมาล้อมให้เป็นกระถางต้นไม้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เราทำแก้วน้ำจากตอซังข้าวค่ะ วิธีการทำนะคะหนึ่งนำขวดพลาสติกที่ไม่ใช้แล้วมาตัดตามที่ต้องการค่ะสองนำตอฟางและใช้ลวดถักให้สวยงามสามนำตอฟางที่ถักเสร็จแล้วมาพันรอบๆขวดพลาสติกค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
อืม
สวัสดีครับพวกเรามาจากกลุ่มที่สี่การทำกระถาง ขั้นตอนวิธีทำ หนึ่งตัดขวดไว้เป็นแบบ สองนำตอซังข้าวมาตัดให้เท่ากันสามนำตอข้าวมามัดรวมกัน สี่นำตอข้าวที่มัดรวมกันมาสาน ห้าเสร็จแล้วตัดส่วนที่ไม่ใช่ออก หกนำมาเรียงตามรูปทรงที่ต้องการ เจ็ดเสร็จเป็นที่ตามต้องการ จบค่ะ
อ่ะต่อไปกลุ่มสุดท้าย
สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มที่สองวันนี้จะนำเสนอ วันนี้จะมานำเสนอการทำที่รองแก้ว แนวคิดนะครับ เริ่มจากการออกแบบที่รองแก้ว สอง วางแผน สาม ลงมือทำ และ สี่ สรุปผลและนำเสนอ ขั้นตอนการทำ นำลวดมาถักขึ้นโครง แล้วนำตอซังมาร้อยเข้ากับลวด และนำกรรไกรมาตัดเล็มออก ให้เรียบร้อย เป็นอันเสร็จครับ ขอบคุณครับ
อ่าตบมือให้ทุกคน อ่าคุณครู
เดี๋ยว
จะสรุปนิดหน่อย
นักเรียนนักเรียนโชว์ผลงานขึ้นพร้อมกันยกดีๆนะคะ
อายกดีๆครับตอนนี้จะถ่ายทำครูขอสรุปนิดหน่อยนะครับ
อ่าขึ้น ผลงานโชว์ขึ้น
ที่เราจะ เอ่อไปกิจกรรมที่สองจากเท่าที่ครูสังเกตในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อันนี้ ความมุ่งหมายของกิจกรรมนี้หนึ่งจะสร้างนักเรียน ทำงานเป็นกลุ่มการตรงนี้แต่เวลาเราจำกัดแต่เราจะต่อยอดเราได้ประสบการณ์จากนี้เราก็ต่อยอดไป เยี่ยมเลยตบมือหน่อยนะครับให้ตัวเองอาเชิญท่านสอนกิจมา ทำงานเป็นกลุ่มการทำงานเป็นกลุ่มนี้ยอดเยี่ยมมากช่วยกันอย่างเรียบร้อยและสองมีการวางแผนสาม ร่วมด้วยช่วยกันตามโครงการนี้นะครับว่าเราร่วมด้วยช่วยกัน ผลผลิตอาจจะบริษัทแก้วมาต่างบริษัท <laughs> อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้คือเราฝึกทักษะการทำงานกลุ่มเราได้ตรงนี้แต่เวลาเราจำกัดแต่เราจะต่อยอดเราได้ประสบการณ์จากนี้เราก็ต่อยอดไป ถ้าเราเรียนต่อ ในขั้นสูงเราก็สามารถที่จะนำกิจกรรมเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้เลยนั่นเอง
นะครับอันนี้ไม่มีเอาอันนั้นมาเสริมมาแทนได้อันนี้คือ นักเรียนมีการคิดอย่างยืดหยุ่นว่าวัสดุตัวนี้ไม่มีสามารถหาวัสดุทดแทนมามาเสริมได้ นะครับและสุดท้ายก็คือความเกี่ยวกับคิดสร้างสรรค์นะครับก็สี่องค์ประกอบคิดสร้างสรรค์ก็คือสิ่งที่พวกเราสร้างมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ ถ้าพูดถึงระบบเทคโนโลยีนักเรียนประสบผลสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่า คำว่าเทคโนโลยีเนี่ยสร้างมาเพื่อแก้ปัญหา แต่ถ้ ถ้าเราสร้างมาเพื่อจะไปขายอันนั้นเราต้องมาเสริมเรื่องของการออกแบบเชิงผลิตภัณฑ์เข้าไปอีกต้องทำให้สวยสวยงาม นะครับน่าซื้อน่าสนใจแต่เนี่ยเรามาแตะถึงคำว่าเทคโนโลยีแล้วคือสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาที่เราพบที่เราเจอ นะครับฉะนั้นกิจกรรมที่หนึ่งนะครับก็ถือว่า บรรลุตามวัตถุประสงค์ด้วยดีนะครับถึงแม้งานบางงานอาจจะไม่ สวยงามอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรามีไอเดียที่จะไปต่อยอดได้แล้วนั่นก็หมายถึงพวกเรามีแนวทางที่จะไป ต่อยอดได้นะครับก็ขอชื่นชมพวกเราทุกคนครับขอบคุณมากครับ
นักเรียนเอาผลงานไปวาง